โดยวัตถุประสงค์หลักนะครับที่เราต้องการก็คือต้องการที่จะพัฒนาเรื่องของด้านวิชาการเรื่ององค์ความรู้ในการที่จะ นำไปสู่การดำเนินการในการแพทย์ฉุกเฉินแต่ทุกมิตินะครับเรื่องการปฏิบัติการเรื่องของการศึกษาวิจัยการค้นคว้า และก็สร้างสิ่งสนับสนุน นะครับโดยเฉพาะองค์ความรู้ใหม่ๆที่จะพร้อมที่จะรับสถานการณ์ในการที่จะ ประเทศเราจะเปิดเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นะครับอันนี้เป็นเป็นวัตถุประสงค์หลัก โดยเฉพาะเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยเป็นเป็นมิติที่ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องพัฒนาองค์ความรู้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนนะครับความรู้ของคนตลอดจนภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะภาคีเครือข่ายเนี่ยเรามุ่งเน้นถึงระดับครัวเรือนนะครับระดับครัวเรือนโดยการสร้างอาสาสมัคร การแพทย์ฉุกเฉินขึ้นเราเรียกว่าอชชนะครับ อาสาสมัครการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยเป้าหมายเนี่ย เราอยากจะสร้างหนึ่งครัวเรือนนะครับมีหนึ่งคน คล้ายๆอสม คล้ายๆอาสาสุข ประจำหมู่บ้านแต่ว่าตรงนี้เราต้องการสร้างพื้นฐานให้เขามีความรู้ในการที่จะช่วยเหลือเบื้องต้น นะครับเกี่ยวกับเรื่องการฉุกเฉินต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือ ภัยพิบัติหรืออุบัติเหตุคำว่าฉุกเฉินเนี่ยทั้งเกิดเป็นเรื่องของ ภาวะภัยพิบัติหรืออุบัติเหตุนะครับหรือการเจ็บป่วยฉุกเฉิน ถ้าเรามีอาสาสมัครเราประจำครัวเรือนได้เนี่ย เราก็จะมีการเครือข่ายนะครับในการที่จะ ส่งข้อมูล ในการที่จะแจ้งข่าวในการที่จะวางเครือข่ายในการที่จะให้บริการตรงนี้เราก็มั่นใจว่าถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับ เรื่องระบบการดูแลของเราเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินน่าจะครอบคลุมและทั่วถึงและก็มีมาตรฐานนะครับ การพัฒนามาตรฐานในการประชุมครั้งนี้ก็เน้นนะครับเน้นย้ำเรื่องมาตรฐานการบริการเพราะเป็นไปตามพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินนะครับที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับมีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเป็นองค์กร หลักที่เป็นเสมือนฝ่ายเลขา มีท่านเลขาธิการที่เป็นตามตัวบทกฎหมาย ดำเนินการโดยคณะกรรมการเป็นบอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นทางฝ่ายเลขาก็จะอาศัยคณะกรรมการเป็นผู้ดำเนินการ ในสิ่งที่เราคาดหวังนะครับเราคาดหวังก็คือว่าการดูแลเรื่องภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติเนี่ย จะต้องถึงพร้อม นะครับถึงพร้อมเรื่องมาตรฐาน แล้วก็มีกลไกที่เอื้ออำนวยต่อการทำงานทุกภาคีเครือข่าย เพราะว่าเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยมันเฉพาะด้านการแพทย์ไม่ได้ นะครับจะต้องมีความร่วมมือทุกฝ่ายที่มาเกี่ยวข้องเช่นทางท้องถิ่น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นขณะนี้เราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับ ในท้องถิ่นเนี่ยเขาก็มีนโยบายที่จะทำ เอ่อเขาเรียกว่ารถกู้ชีพกู้ภัย ในรถคันนี้เนี่ยจะเป็นหน่วย แรกที่เข้าสู่จุดเกิดเหตุที่เราเรียกว่า first responder นะครับมีทั้งกู้ภัยและกู้ชีพได้ด้วย บางที่เนี่ยเขาขึ้นทะเบียนเฉพาะกู้ภัย ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกู้ชีพเพราะฉะนั้นเราต้องปรับนะครับบทบาทของเขาว่า ถ้าเขากู้ภัยได้เขาต้องกู้ชีพได้ซึ่งการกู้ชีพเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญ นะครับที่เราจะต้องเติมเต็มเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็องค์ความรู้ บุคลากรตลอดจนการสนับสนุนต่างๆเรื่องค่าตอบแทนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางท้องถิ่นเราเราได้รับความร่วมมืออย่างดี ส่วนที่สองพวกภาคีเครือข่ายที่เป็นองค์กรมูลนิธิต่างๆที่เป็นภาคเอกชนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถช่วยงานนี้ได้ค่อนข้างเยอะแต่สิ่งที่เรากังวลก็คือว่า ทำอย่างไรให้เขามาขึ้นทะเบียนได้ถูกต้อง ขณะนี้เนี่ยในในส่วนของต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีต้องบอกว่าค่อนข้างดีเพราะว่า สำนักงานจังหวัดนะครับและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ฐานะที่เป็น ผู้ที่จะขึ้นทะเบียนในเขาเนี่ย สามารถขึ้นทะเบียนได้กับทุกจังหวัดนะครับ สำหรับหน่วยที่เราเรียกว่ากู้ชีพกู้ภัยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิหรือองค์กร หรือท้องถิ่นนะครับแต่อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งในในส่วนของส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครนะครับ ทางกรุงเทพเนี่ยเราให้ท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัด กรุงเทพนะครับกับสำนักอนามัย
เอ่อสำนักการการแพทย์เอราวัณครับ
นะครับเป็นผู้ขึ้นทะเบียน ที่ที่ในกรุงเทพ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กรุงเทพเขาตั้งเงื่อนไขก็คือว่า ถ้าเป็นรถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเขาไม่มั่นใจเรื่องมาตรฐาน เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะขึ้นทะเบียนได้เขาต้องตรวจสอบมาตรฐาน และเขาก็เชื่อว่าศูนย์แพทย์เอราวัณเขาเนี่ยสามารถที่จะรองรับเรื่องจุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นการขึ้นทะเบียนในกรุงเทพจะมีปัญหานิดหนึ่ง มันก็เลยมีความคาบเกี่ยวระหว่างรถกู้ภัย ที่เขาไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นกู้ชีพเป็นรับไปทำการกู้ชีพซึ่งเป็นเรื่องอันตรายนะครับเรื่องนี้เราก็จะเราก็จะพูดคุยกันว่าเราจะมีกลไกวิธีการอย่างไรที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้เพื่อจะเข้าสู่อาเซียนให้ได้นะครับ
เรื่องของออชชตรงนี้นี่ท่านมีการตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าว่าทั้งประเทศเนี่ยจะสักเท่าไหร่หรือว่าจังหวัดหนึ่งจะมีสักเท่าไหร่
เป้าที่เราตั้งเนี่ยนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัว หนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัวถ้าเป็นไปได้นะครับนั่นหมายว่าหกสิบห้าล้านคนเนี่ย มีกี่ครอบครัวเนี่ยเราก็คาดว่าเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอย่างปีนี้เราตั้งเป้าไว้ที่สามแสนนะครับสามแสนคนในการที่จะอบรมคนที่เข้าสู่หลักสูตรนี้เนี่ย ทางสพชเนี่ยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินจะเป็นคนเป็นผู้กำหนดหลักสูตรผ่านคณะกรรมการนะครับ กำหนดหลักสูตรแล้วก็คัดเลือกเอาบุคคลที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นอสมหรืออปพรหรือ นักเรียนนักศึกษาหรือคนที่มีศักยภาพนะที่มีฐานความรู้พอที่จะเข้ามาเป็นอาสาสมัครได้แล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการการฝึกอบรมนะครับและให้ประกาศนียบัตรไป
หนึ่งคนหนึ่งครอบครัวนี่ภายในกี่ปีนะคะให้ครอบคลุม
ขึ้นกับความสามารถเรื่องของงบประมาณเรื่องของ ขีดความสามารถในการที่จะฝึกอบรมให้เขาครับอย่างปีหนึ่งเราได้ประมาณสักสามแสน เราก็บวกไปเรื่อยๆนะครับเป็นสามแสนแล้วมีการทบทวนฟื้นฟูไป
ค่ะอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงให้เห็นภาพอีกนิดนึงนะคะว่าการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยนะคะมันจะเกี่ยวข้องหรือว่ามีความสำคัญยังไงกับการที่เราจะก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะ
ตรงนี้ถือว่าเป็นมิติที่สำคัญนะครับเพราะว่าพอเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ย การเคลื่อนย้าย การเคลื่อนย้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนเรื่องของกิจการเรื่องต่างๆนะครับมันจะเข้ามา เป็นการเคลื่อนย้ายอย่างเสรี โดยเฉพาะเรื่องคน นะครับโดยเฉพาะเรื่องคนเนี่ย ทางรัฐบาลเองก็ได้ประกาศนโยบายให้ประเทศเราเป็นศูนย์การแพทย์นานาชาติศูนย์บริการการแพทย์นานาชาติที่เราใช้ว่า Medical Hub นี่นะครับ Medical Hub นี่เราจะเปิดมิติทั้งสี่มิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการพื้นฐาน นะครับการบริการที่มีความเป็นเลิศนะครับการบริการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ การบริการที่เกี่ยวกับเรื่องของ ด้านสมุนไพรหรือแพทย์แผนไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราประกาศไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะการบริการพื้นฐานการบริการความเป็นเลิศเนี่ยแน่นอนครับ การไหลเวียนเรื่องของคนเรื่องของทุนเรื่องของทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามา ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมในเรื่องนี้เนี่ยโดยเฉพาะภาคแรงงานเรื่องต่างๆนะครับ โอกาส เสี่ยงต่อ การไร้ความสามารถในการดูแล นะครับไม่ว่าจะคนของเราและคนของเขาที่จะเข้ามาเนี่ยมันเป็นโอกาสสูงมากเพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมตรงนี้เนี่ย สามปีเนี่ยผมยังบอกว่าอาจจะไม่พอนะครับต้องเติมให้ข้นเลยว่า คนเราองค์กรเราเนี่ยนะครับทางสปชนี่มีเตรียมความพร้อมอย่างไรที่จะให้เครือข่ายในฐานะที่เขาเป็นผู้ประสานงานให้เครือข่ายปฏิบัติการทุกปฏิบัติเครือข่ายมีความพร้อมทุกภาคีเครือข่ายต้องมีความพร้อม เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับการเข้าถึงจุดบริการเรื่ององค์ความรู้ของคน นะครับศักยภาพในการช่วยเหลือต่างๆและระบบการส่งต่อระบบการเชื่อมโยงข้อมูล เรื่องพวกนี้เนี่ยเราต้องเตรียมให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายทุกมิติโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจนะครับเป็นการเริ่มต้นก่อนในปีห้าแปดเนี่ย สิ่งเรื่องที่จะเป็นการรองรับเรื่องภาวะฉุกเฉินต่างๆมันต้องมีความพร้อมครับ
กู้ชีพของท้องถิ่นแต่ละตำบลจะให้ครบภายในปีไหน
ตรงนี้เราไม่มีเป้าหมายครับแต่ว่าพยายาม พยายาม ประสานกับทุกฝ่ายอย่างเช่นมหาดไทยเนี่ย เขาก็ตั้งเป้านะครับว่าปีห้าหกนี่เขาจะมีกู้ชีพกู้ภัย หนึ่งตำบลหนึ่งกู้ชีพกู้ภัย เขาว่าหนึ่งตำบลก็หมายถึงว่า เจ็ดพัน กว่าตำบลเนี่ยต้องครบ แต่เขาจะทำได้ขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นกับ สิ่งสนับสนุนโดยเฉพาะปัจจัยเรื่องงบประมาณในการที่จะจัดหา เรื่องของรถเรื่องของเครื่องมือเรื่องของการฝึกอบรมนะครับ ครับผมขอบคุณครับ